เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ระวัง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 
เฮ้ย อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจเย็นอันนี้ของใคร สวัสดีค่ะพ่อเอ็มอ้าวอันนี้ของใครแย่งกันทำไมอ่ะลูกหื
เหมือนแย่งกันเนี่ย มาแล้ว ของโปรดเลยนะ อันนี้อุ้ยใส่พริกอีกแล้ว
ออมเล็ตใส่พริกออมเล็ตพริกที่เนี่ยเผ็ดมากเลยนะลูก
โอ้ยพริกที่นี่น่ากลัวจังเลย ไม่รู้อย่าทักดิอย่าทักดิ
ค่อยๆนะ แล้วแต่ออมเล็ตเลยนะเอาแล้วแต่นะ
ใส่น้อยไม่อร่อยเนาะ
อู้น้อยไปหรือเปล่าลูก
แต่พริกที่นี่สวยจังเลย
แต่ออมเล็ตต้องใส่น้ำส้มนิดน้ำตาลหน่อยด้วยนะลูก
โอ้ยพริกไทยด้วยอ่ะ
จริงเหรอใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะใส่ไปแล้วใส่นิดนึง
แต่ว่าตั้งแต่ตอนออมเล็ตเล็กๆนะก็ใส่พริกไทยให้เขากินตลอดนะเขาก็เลยกินพริกไทยได้ด้วยมั้งอันนี้น้ำน้อยไปหรือเปล่าลูก
อ๋อ ไม่เอาน้ำเยอะไป
น้ำน้อยไปปะ
เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันร้อน
อันนี้ร้านประจำเลยแล้วตอนเด็กก็มา ใช่ไหม
ขอน้ำแข็งเปล่า
นี่แล้วก็มีอันนี้ของ
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มอันนี้ของพ่อเอ็มนะ
เรามี challenge อีกแล้วครับผม
กินผัก
ว้ายอีแดะ
อ่ะลองออมเล็ตลอง
อีแดะ อีแดะ
อันนี้คือผักบุ้งนะ
กินเข้าไปเคี้ยวด้วยเคี้ยว
ลองดูดิออมเล็ต น้องเฌอเบ็ทก่อนนะ
เราดูคนนี้ก่อนคนนั้นกินง่ายเฮ้ยเคี้ยวก่อน
เอา เคี้ยวก่อนดิลูกไม่เอาพ่อเอ็มเอาใหม่ลองให้เขาเคี้ยวดู
เนียนเอาผักเข้าไปกลืน
ไม่ออมเล็ตลองเคี้ยวแบบสดๆดิลูก
ก็เคี้ยวดิไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
ใจเย็นออมเล็ตใจเย็นสติลูก
เอาวางไว้ชิ้นเดียว
แมวแมว
เดี๋ยวจะพาไปซื้อโหล่
นี โอ้ยเก่งคนนี้เก่งอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปซื้อโหลเย็บตา
คนนี้เก่งอ่ะ หวานไหม อร่อยไหม หวานไหม เคี้ยวสิลูกเคี้ยวเคี้ยวก่อน ออมเล็ตเป็นไงมั่งอย่าใส่ลูกชิ้นไปได้ไหมอ่ะ
กำลังจะเนียนกลืนผักอยู่
เก่งจังเลยดูออมเล็ตนะ มันจะเป็นอุปสรรคสำหรับออมเล็ตมากเลยนะลูก ออมเล็ตต้องหัดกินนะเข้าใจไหม
เร็วๆ ลุ้นอยู่
ล้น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 
โอ้ได้ลูกชิ้นไม่หมดเลย
ดูจมูกบานเลย
เอ๊ะ
จมูกบานเลย
ไหนอ้าปากดิ
เดี๋ยวมาใส่เองลูก
ไหนดูดิอ้าปากดูดิเคี้ยวจริงเปล่า
เยอะจริงป่ะ คืนมาแล้วคืนมาแล้วไม่เคี้ยวนะ น้ำแข็งมาแล้วนะคะ อร่อยไหมลูก
เรารีบกิน
อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ออมเล็ตนะคะกินตั้งแต่
เอาลูกชิ้นหมดแล้วเหรอ ตัวเจ็บ
ขวบ
เฌอเบ็ทหนูต้องคลุกน้ำเข้าไปในเส้นก่อน
ครึ่งนะ แต่ออมเล็ตน่าจะจำไม่ได้แล้วแหละ
จำได้
จำได้เหรอมาซื้อให้ออมเล็ตไปกินที่โรงเรียนประจำ
สมัยเรียน
จำได้ปะ แวะซื้อให้ออมเล็ตกินตอนเช้า
ดวงวิภา
แต่ก็เรียนอยู่ดิ
ดวงวิภา
อร่อยไหมเฌอเบ็ทชอบไหม แล้วออมเล็ตชอบกินไหมตอนนี้ออมเล็ตชอบกินไหม ถามจริง ชอบกินเหรอ ใส่พริกอีกไหมลูก ใส่พริกอีกไหมคะ ไม่เอาเหรอ
ก็มา
ผักบุ้งอีกไหมผักบุ้งอีกไหม เอาไหมผักบุ้งอ่ะ
เราก็ดูเมนูดูราคาได้
โกรธโกรธโกรธละ นี่นี่นะคะ
ร้านโปรด
อยู่แถวบางบอน1นะคะร้านโปรดของพวกเรานะ
มันอยู่รอบๆเลย
อร่อยไหมพ่อเอ็ม
พ่อเอ็มเติมน้ำสิ เติมแล้วเหรอ
อันนี้เป็นข้าวมื้อเช้าของเรานะ ส่วนออมเล็ตกินนมไปกี่กล่องแล้วลูก
แม่โอขาแม่โอ
กินมากี่ เฌอเบ็ทกินนมไปกี่กล่องคะวันนี้
ช้อน
ใช่เหรอลูกออมเล็ต
กินนมเปรี้ยวก็นมช็อกโกแลต
เหรอ น้องกินมากี่กล่อง
นมเปรี้ยวช้อนก้น
นมเปรี้ยว2 กล่องเลยเหรอ
ใช่เขาให้น้อยลงเลย
เธอกินหมดไวไงพ่อเอ็ม
ก็นมช็อกโกแลต
เดี๋ยวพ่อเอ็มกินหมดแล้ว
ยังยัดไม่เข้าร้อน
ใจเย็นลูกอย่าทำแบบนี้
จะได้ติดคอหรอก
เอาช้อนขึ้นมาลูกออมเล็ตอย่าช้อนเลอะ
แม่โอขาอยากจะติดคอหรอก
เดี๋ยวก็ติดคอหรอกออมเล็ต ออมเล็ตกินไวออมเล็ตเอาอีกชามหนึ่งไหม ไม่เหมือนร้านแม่แหม่มเลยอะร้านแม่แหม่มกินเยอะกว่านี้อีกนะ นะ กินนมมาเยอะใช่ไหม พ่อเอ็มกินไปหมดชามแล้ว แม่อูจะกินบ้างแล้วนะแม่อูก็สั่งเส้นเล็กมานะครับ
อืดแล้วทำไมอุ
อืดไปหมดละอืดเหมือนแม่อูเลยพ่อเอ็ม <laughs> นี่จานนี้ของแม่อูนะ พริกเยอะมาก กล้ากินไหมเด็กกล้ากินไหม
เผ็ด ไม่เอาเผ็ดเกิน
เด็กเกินไปนะนี่ทำไมลูกชิ้นเฌอเบ็ทเยอะขนาดนี้พ่อเอ็ม
ขโมยตรงนี้ไปหมดเลย
ขโมยไปหมดเลย ตายแล้วคนไรอร่อยไหมลูกชิ้นอร่อยไหมที่เนี้ย ค่อยๆกินนะลูกเข้าใจไหม เอาเลยค่อยๆกินนะลูกเอาน้ำซุปกันอีกไหมอ่ะ ขอน้ำซุปเอาไหม อุ้ยกินยังไงบะหมี่อยู่บนตา ขอน้ำซุปให้หน่อยได้ไหมพ่อเอ็ม
อ๋อ
อันนี้เฌอเบ็ทนะคะ
โอ้
สั่งชามที่เท่าไหร่คะ
ดูตาดูตา
ชามที่2กินหมดไหม
ตอนแรกบอกสัญญาบอกแล้วว่าเป็นอย่างนี้ยตลอดแหละเฌอเบ็ท
ไม่หมดไม่ได้นะ เฌอเบ็ทเป็นแบบนี้นะ
เอาไหม เอาไหม
กินให้หมดค่ะ กินให้หมด
อ๋อยังไม่หมดอ่ะชอบ
อย่าอย่า
นิดเดียวพอนิดเดียวพอ
อย่าเฌอเบ็ทอย่าเยอะ
ช่วยกินเส้นเยอะโอเค
เห็นไหมเป็นภาระอีกแล้ว
สรุปเป็นชามที่2กินไม่หมด
เออทำไมเอาอีกเอาอีกเนี่ยแล้วก็กินไม่หมดยังไม่ทันได้เริ่มกินเลยแบ่งคนอื่นละ
โดนพ่อเอ็มบ่นนะเห็นไหมรอมาทำให้
เยอะเกิน
กินไม่หมดนะสั่งมา2
เยอะเกิน
เอาตะเกียบไป
เยอะเกิน เยอะเกิน
ฝรั่งเชื่อไม่ได้นะเฌอเบ็ทนะ
ใช่
นี่เดี๋ยวทำพี่เมย์
เอาเลยนะ
ออมเล็ตช่วยนะ
เออพ่อพ่อ
เอาลูกชิ้นมาเลยเอาลูกชิ้นมาลงนี่เลย
พ่อพ่อมันร้อนเกิน
ยึดเลย
ไม่เอาดูบอก
ให้ลูกชิ้นไหม
มาดูสิหนู
ขอหน่อยขอลูกเดียว เฌอเบ็ทขอลูกหนึ่งไม่ได้เหรอ
เอาไป เอาไปไม่ให้แล้วให้แค่อันเดียว
ได้
มามาแล้วให้หนูอันหนึ่ง
มันเผ็ดของมาม่า
น้องเฌอเบ็ทคนเดียวน้องชิ้นสุดท้ายน้องเฌอเบ็ทจะจิ้มน้ำจิ้มโชว์
อ้าวป้า
นิดเดียวไม่เผ็ดไม่เผ็ด
นิดเดียว
ลูกกับแม่พ่อเอ็มโอ้ยโอ้ยมา
ไม่เผ็ดทำให้นี่ เออแค่นี้แหละไม่เผ็ด
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆลองกินก่อน
ไม่เผ็ดหรอก ลองกินดูบอกว่าแซ่บ น้ำก็มีน้ำเย็นมี
แซ่บค่ะแซ่บ
แล้วเราก็จะเอาเส้นบะหมี่ของเขาห่อไปที่ตาด้วยนะครับอย่าคายอย่าคาย
เดี๋ยวคายออกมา
เราจะไม่เผ็ด
เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดแล้วคายทำไมอ่ะลูก
คายทำไม
เนื้อกินอิ่ม
เอ้ยทำเป็นโชว์
อ๋อค่ะจะจิ้มอีก
บอกแล้วบอกแล้วดู
เอาไป
โอ้โห แล้วก็ห่อเส้นเล็กที่ตากลับไปกินที่บ้านด้วยนะครับผม นะ
เดี๋ยวแสบตา
เอาโฟกัสหลุดหมดแล้ว ยุงกัดเต็มหน้าเลยครับ โอเคเก่งมาก
ไอ้กินนี่ด่ะ
หมดแล้วจะกินอีกอะไรอ่ะ
ไอ้กินลูกชิ้น
เดี๋ยวกินน้ำจิ้มพ่อเอ็ม
อยากกินลูกชิ้นจิ้มเหรอไม่เอาแล้วมั้ง
เดี๋ยวข้างหน้ามากินใหม่โอเคไหม
กินไปเยอะมากเลยนะครับน้องเฌอเบ็ทเนี่ย
นี่เราก็กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วเนาะเราก็กลับบ้านไปไหนต่อดีออมเล็ต
เลิศหม้อ
ไปไหนดีคะ
อะไร
ไปทะเล
อะไร
<laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุ๊ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากโอ๊ย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง อะไรคะ <laughs> ดูน้ำเต็มปากออมเล็ตเลยนะช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน